กาสบายดีเนาะทุกคนมื้อนี้มาพบกับ Thuang Baolao อีกแล้วเนาะ หลังจากเขาปิดคลิปมาด้นเติบเนาะบ่ได้อัพคลิปลง YouTube ดนเนาะ เนื่องจากว่าเวียกหลายเนาะทุกคน นี้อาจจะมาอัดคลิปเกี่ยวกับการเฮ็ดสวนเนาะ เราจะกายางเนาะอันนี้นะจะไม่น่าจะกายางเนาะ นี่ก็ให้ นี่ก็เป็นเมียของเราเนาะ จะทางหญ้านี่ออกแล้วก็ กองปลาให้มันแห้งเราจะเอาไฟมาจุดเนาะ นี่ก็เป็นหัวที่เราล้อมไว้แล้วตัวนี้ นี่นี่เป็นหัวที่เราล้อมไว้แล้ว ล้อมหัวได้สองมือเนาะทุกคน นี่ จะล้อมหัวให้มัน ที่กันเนาะ เพื่อป้องกันสัตว์เนาะทุกคน อย่านะนะ ตัวเบะตัวงัว อืม เที่ยวจะกายอย่างปีนี้เนาะทุกคน พาทุกคน เลาะเบิ่งพื้นที่เนาะว่าจะ ปลูกได้เท่าไร กาได้จัก เป้าเข้าได้จักหมื่น จะกายางหน่อยนะทุกคน นี่ ที่ตึบนะทุกคนเนาะ บืนมือจะเอาจักตัดหญ้าเข้าเนาะ จักตัดหญ้าตัดให้มันละเอียด ตัดละเอียดแล้วเราก็ ปะประมาณสองมือให้มันแห้งเนาะทุกคน แห้งดีแล้วเราจะเอาไฟมาจูดจูดแล้วเราก็ อนามัยให้มันเกลี้ยงดีเนาะ เกลี้ยงดีแล้วเราจะ เอาจักไถนาเข้าเนาะทุกคน นี่ก็เป็นรถของเราเนาะขี่รถมาปะเนาะ นี่นี่เอาจงบนนะนะ รถไถนาเข้าเนาะทุกคนเนาะนี่ จะพาทุกคนไปเบิ่ง ยางที่เราปลูกได้สองปีแล้วเราติดตาเนาะทุกคนเนาะ ติดตาเป็นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี้เรา ตัด เป็นเรียบร้อยยังแต่ปลูกเนาะทุกคน ปลูกช่วงเดือนสิบนี่แหละเนาะ ซ่อมไว้ตัวที่ตาย แล้วก็เอาต้น ไม้นี่ซ่อมเนาะ นี่ อย่างที่เราปลูกได้ สองสามปี งามแล้วทุกคน นี่ออกแล้ว มื้อมือฝนตกเขาจะ ได้ขุดเลยเด้อทุกคน ขุดแล้วเอาไปปลูกเนาะ ว้าโถปงไว้สุด นี่ นี่ อ่อนซ้อนทุกคน ว้าปวงยาวสุดตัวนี้นะ นี่ งามบ่ อืม จะบ่ขายเนาะเน้นการปลูกอย่างเดียวเนาะ อืม โตที่เราเฮ็ดแล้วหั่น โตใหม่เนาะโตเราสิกำลังปลูกตัวนี้เนาะทุกคนเนาะ เราจะขายเนาะถ้ามี ผู้ใดสิเอาก็ติดต่อได้เนาะ เบอร์ทาง ที่ ตัวเลขเจ็ดแปดศูนย์แปดสามห้าเจ็ดหก เจ็ดแปดศูนย์แปดสามห้าเจ็ดหกเบอร์ของข้าพเจ้าเองเนาะทุกคนเนาะ ถ้าท่านใดหรือว่า ต้องการเบี้ยยางที่จะปลูกเนาะ ปี ปีหน้าเนาะทุกคน นี่จะเป็นเบี้ยยางที่เราจะปลูก ปีนี้เนาะทุกคนเนาะนี่ ยางที่เราจะปลูกปีหน้าก็เป็นส่วนที่เรากำลังบุกเบิกเนาะจะกล้าใหม่เนาะทุกคน ออกหมดแล้วเนาะทุกคน ยัง หน้าที่ของเราเนาะทุกคนวันนี้เราจะ ทำการตัดหญ้าตัวนี้ออกเนาะ เออหมอ ไม่โอ้ยเนอะ การถ่ายคลิปของเราก็จบเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบายเนาะทุกคน เจอคลิปต่อไปเนาะทุกคนเนาะ